เอา นิวฟ้าวเนี่ยร้านเขามันสิปิดนี่
ใจเย็นปังร้านมันไม่ได้ปิดเตอเนอร์ เอาก่อยๆไปเนี่ยปะไปดีครับโว้ยนะ
มันหิวเข้าเลย
โอ้ย เฮ้ยจ้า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 ห้ามไปอยากได้ยาดมฟรีหรอปะ เฮ้ยจ้าจ้าใจเย็น เอ้ยก็ถึงบอกคือเบาๆเบาๆก็ถึงเบาๆไฟแดง อุ้ย ก็ถึงบอกคือเบาๆเบาๆก็ถึงเบา
ไปก่อนนะครับผมมาเฝ้า
จะอีอะไรเพื่อน ไม่ได้แข่งกับใครแต่แข่งกับชีวิตตัวเองเนอะ
บ่ได้แข่งน้ำผู้ใดดอกย่านร้านเขามันปิดก่อนซื่อๆ